สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งอยู่ประมาณเก้าแผงนะครับ ขนาดกำลังวัตต์อยู่ที่ แผงละประมาณ สามร้อยแปดสิบวัตต์เก้าแผงนะฮะตอนนี้ วันนี้แดดร้อนมากครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่า ตอนนี้เราจะติดตั้งเก้าแผงกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะติดตั้งเพิ่มอีก สูงสุดตอนนี้เราใช้เป็นไอตัว Higel Hybrid off grid อยู่ที่ ห้าพัน วัตต์นะฮะตอนนี้ ก็ติดตั้งสูงสุดได้ สิบแปด แผง นะฮะตอนนี้ พื้นที่ติดตั้งเหลือเฟือครับ หลังคาเรามีเยอะ นะฮะ อุปกรณ์ทุกตัวเราใช้เป็นมาตรฐานหมดนะครับ ก็ใช้เป็นรางอลูมิเนียมหมดเลย อ่ายึดด้วย clamp middle clamp นะและรางอลูมิเนียมกันน้ำหนักเบานะฮะตอนนี้ เดี๋ยวติดตั้งแล้วเสร็จยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งนึงนะครับ